วันนี้เรามาทดสอบหลอดไฟกันหน่อยครับนี่เป็นรุ่นหลอดเดิม หลอดเดิมจากโรงงานครับเป็นเขาเรียกหลอดไฮโดรเจน ใช่ป่ะไฮโดรเจนมั้งหลอดไส้อ่ะนี่หลอดไส้แล้วก็ หลอดราคาถูกครับตัวนี้ประมาณดวงละ50 บาท ตัวนี้แล้วก็นี่หลอดราคาแพงครับ ไอ้นี่ราคาถูกคือคู่ละ100นะเนี่ยคู่ละ100ส่วนตัวนี้เป็นหลอดราคาแพงครับคู่หนึ่งประมาณ700ครับตัวนี้ แต่พอมาให้ดูหลอดเดียวนะเพราะอีกหลอดหนึ่งผมใส่ไปในโคมแล้วเดี๋ยวเรามาลองแสงให้ดูครับเริ่มจากดวงนี้กันก่อนนะ หลอดไส้แสงเป็นยังไงใช้ไฟ12โวลต์นะ นี่ครับ อ้าว ไม่ติดเดี๋ยว มันเอ๋อหน่อยเอ๋อหน่อย โอเคครับเมื่อกี้มันกินไฟเยอะเกินไปครับสายก็เลยหลวมนี่มาดูกัน นี่เริ่มจากหลอดไส้นะแดก กินไฟสูงมากเลยครับเนี่ยประมาณ35วัตต์เลย12โวลต์คูณ3เนี่ยกินไฟ3แอมป์เลยนะแล้วดูมันสว่างแค่นี้ สว่างแค่นี้เองนะกิน3แอมป์นี่ เดี๋ยวมาดูหลอดต่อไปครับอันนี้หลอดแรกนะ เดี๋ยวดูหลอดต่อไป ส่วนอันนี้เป็นหลอดที่ผมบอกว่าหลอดละ50บาทนะก็สว่างอยู่เหมือนกันนะนี่ หลอดละ50บาทคู่ละ100ครับตัวนี้ก็สว่างประมาณนี้นะ นี่สว่างกว่าเมื่อกี้เยอะครับแล้วกินไฟแค่ 1.1 แอมป์เองนี่ กินไฟแค่ 1.1 แอมป์ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวแพงสุด อันนี้เป็นตัวแพงสุดนะครับ โอ้โหหน้ามืดกันเลยครับ ตัวนี้สว่างมากครับแต่ราคามันแพงนะก็ตามราคาครับแล้วก็มีพัดลมอยู่ด้านหลังด้วย นี่ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ประมาณ2แอมป์นะครับ กินไฟเยอะอยู่นะ นี่ กินไฟอยู่2แอมป์ครับ 1.8 ก็ถือว่าสว่างครับ ยิ่งกินไฟเยอะยิ่งสว่างเยอะครับนี่ตัวนี้ โหหน้ามืดกันเลยครับต้องแอบ โอเคนะใครสนใจก็ไปหาสั่งซื้อกันได้ครับพวกนี้ ราคาก็ตามความสว่างของมันแล้วครับเนี่ยคู่ละ100นี่ คู่ละ100แต่จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะผมลองใส่แล้วไม่สว่างครับก็เลยถอดออกก็เลยสั่งซื้อใหม่อ่ะเนี่ย มาเจอตัวนี้เข้าไป ตัวคู่ละประมาณ700ครับหน้ามืดกันไปเลยตัวนี้มีการระบายความร้อนด้วยไอ้ท่อทองแดงด้วยนะเห็นไหม ท่อทองแดงแล้วก็ มีตัวพัดลมด้วยที่ช่วยระบายความร้อนแล้วก็มีกล่องแคนบัส ตัวควบคุมไฟอยู่ที่ชุดนี้ด้วยครับ เนาะใครสนใจก็ไปหาสั่งซื้อกันได้ครับผม